กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 มกราคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 820 086 3 ตัวบนออก 086 2 ตัวบนคือ 86 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 00 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 82 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 4 และรอง 9 นะคะ สำหรับเลขเด่นและเลขรองงวดที่แล้วหลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ งวดที่แล้วที่แอดให้ตัวเจาะก็คือเลข 28 นะคะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวล่าง แต่ว่าเป็นของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ เพราะผลหวยออก 82 นะคะ FC ท่านใดที่เอาไปกลับแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับตัวเจาะที่แอดให้ไปงวดที่แล้ว แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยลาวมีให้เราลุ้นทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ และเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้า FC ท่านใดชอบและอยากให้กำลังใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 มกราคม 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 1 รอง 2 ตัวเจาะ 0 1 1 2 1 6 2 4 2 6 6 4 7 3 7 8 9 1 และ 9 2 ชุด 3 ตัว 0 1 2 6 7 8 6 2 4 และ 8 7 3 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ